ครับก็ขอสวัสดี เพื่อนๆ พี่ๆน้องๆ FC ทุกท่าน นะครับ วันนี้เดี๋ยวเราก็จะมา พูดคุยกันเรื่อง ปลูกยูคาบนคันนานะครับผม ท่านอาจจะเคยได้ยิน ได้ฟังมาเนาะ หลายๆที่หลายๆช่องทาง ว่าการปลูกยูคาบนคันนา จะทำให้ ข้าวที่เราหว่านไว้เนี่ย มันไม่เกิดหรือว่าไม่งาม นะครับ ไม่เกิดหรือว่าไม่งาม นะครับ ยูคาของผม K7 บนคันนานี่ ได้11 เดือน นู่นแล้วครับ6 เมตร7 เมตร11 เดือนนะครับ ผมก็ต้องพูดอย่างนี้นะครับตามที่ผมได้ทำมา ทำนาไป2 ไฟแล้ว3 ไฟนะครับ ทำไปนาไป3 ครั้ง จากที่ตั้งแต่ปลูกยูคาบนคันนานะครับ FC ก็สภาพอย่างที่เห็นนะครับ มันก็ไม่ได้กระทบอะไร ข้าวก็เกิดสวยงามดีนะครับนาปังที่ผ่านมาก็ ไม่มีผลกระทบ นะครับผม ก็ต้องพูดตามที่ตาเห็นเนาะ FC ทุกท่าน ครับ ผมปลูก2 แถวด้วยอันไหนที่คันนาใหญ่ๆ ผมก็จะดัน ดินมากบโคนไว้ นะครับ คันนาเนาะ ผมไม่เสียดายเนื้อที่นะครับเพราะผมก็จะเอายูคาเป็นหลักผมไม่ได้เอานาเป็นหลักนะครับ ข้าวก็เกิดดีนะครับสรุปแล้ว คำว่าปลูกยูคาบนคันนาแล้วข้าวไม่สวยไม่ได้กินนี่ ก็คงจะ ไม่ใช่อ่ะนะครับคงจะไม่ใช่ความจริง นะครับ นี่ขนาดยูคาโตนะครับ ยูคา11 เดือนน่ะ ใกล้จะได้ขวบแล้ว มันก็ไม่เห็นเป็นอะไรนะครับ FC มันก็เรื่องธรรมดาที่ว่าน้ำมันจะออกสีคล้ำๆเพราะใบยูคามันร่วงหล่นร่วงลงนะครับ ก็ไม่เห็นเป็นไร ครับ บางคนก็ว่า ข้าวจะไม่มีรวง นะครับ ก็อาจจะมีนิดหน่อยมีผลนิดหน่อย กับคำพูด ตรงนี้เนาะที่ว่า ข้าวที่อยู่ติดกับคันนา รวงอาจจะไม่ค่อยดีก็อาจจะมีนะครับเพราะว่าอะไรเพราะยูคามันบังแสง ข้าวเขาสังเคราะห์แสงไม่พอ แสงที่จะนำไปปรุงอาหารมันไม่เพียงพอ นะครับก็อาจจะมีแต่ว่าน้อยมากนะครับน้อยมาก เดี๋ยวผมก็จะทำไว้ให้ทำลงอีกทีนึงก่อนนู่นล่ะ ประมาณข้าวได้เก็บเกี่ยวนะครับ ผมมีนา2 ทุ่งนะครับอันนี้ทุ่งหนึ่งที่ผมหว่านข้าวไปก่อน ไอ้ทุ่งหนึ่งก็น้ำท่วมไปแล้ว นะครับ อันนี้หว่านไปก่อนข้าวขึ้นสวยเลย ก็คงจะไม่เป็นไร ถึงจะข้าวไม่ได้กินก็ไม่เป็นไร เพราะผมก็จะเป็นยูคาอยู่แล้ว นะครับ ผมก็จะเปลี่ยนจากนาเป็นยูคาอยู่แล้ว อันนี้หว่านแค่ รอเวลาเฉยๆรอเวลาเปลี่ยนเป็นสวนยูคา ก็คงแล้งจะมานี่แหละครับเกี่ยวข้าวออก เกี่ยวข้าวเสร็จก็คงจะเป็นสวนยูคาหมด นาแปลงนี้20ไร่ปลูกยูคาไปแล้ว8ไร่ เหลือ12ไร่ ก็คงจะปลูกหมดนะครับ แล้งจะมาเนี่ย เป็นนาดินทราย นะครับผม นี่ผมมาแต่งออกแต่งกิ่งออกเพื่อจะฉีดยา ฆ่าหญ้าบนคันนาเนาะ เพราะอะไรเพราะว่าผมจะต้องใช้เดิน มาดูนามาปิดน้ำมาอะไรเนาะมาใส่ปุ๋ย มันจะได้สะดวกไม่ทิ่มตาผม สรุปแล้วก็คือไม่มีผลอะไรนะครับ ปลูกยูคาบนคันนาไม่กระทบกับข้าว ครับผมครับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะครับขอบคุณที่กรุณากดไลค์กดแชร์ ให้กับช่อง เกษตรตัวน้อยๆแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับผมขอบคุณครับ